โลอ่ะหกเจ็ดแปดโลอ่ะ
รองเท้าไม่ใช่
อารมณ์นี่วะ
อืมพี่เขาไม่มี
ฮะ
พี่เขาไม่มีร่ม เจอ
ใช่แมงมุมนะ
ได้แม่ไข่ครับผม นี่ ไข่เต็มท้องเลย คนจะย่างกินเลยนะ
เออ อยากตรงนี้นะ นู่น ตามตาวะนี่ตาหนึ่งนี่ ตามโอ้ยกบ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  เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ส่งส่งไว้คุณคุณอ้อมไป
ตามใจเย็น
นี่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 
อ้อมไปอ้อมไป
นี่กบนี่ รับจับเลยนะ
ไหนดูสิ
เดี๋ยวนะเออนี่โชว์ลูกบิ๊กดิ เออนี่กบตัวใหญ่อยู่
ขาหักขา
อืมเออ
หักไม่เป็น
หักไม่เป็นให้พ่อหัก
เอาเอาใส่ไว้
ไปสะดุดล้มแล้วเมื่อกี้มานิดหน่อยอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนไหนโอ้โ
เดี๋ยวเพิ่ง
เนี่ย
ห
ใจเย็นให้เด็ก
เนี่ยไปสะดุดล้มได้
อ๋อ
นิดหน่อยเองไม่รู้ทำไงดี
โอ้นี่ใส่นี่ก็ได้รวมกันเออจะได้จะได้ไม่หลุดนะ
อ๋อ ลูกสะดุดล้มมานิดเดียวอ่ะ เดินสะดุดไปเฉยๆอ่ะไม่รู้ อะไรอ่ะ
เยอะเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไม่เห็นตามันสะท้อนแสงไง โอ้นี่
หายไปไหนแล้ว
นี่นี่นี่มานี่แล้วนี่ เดี๋ยวกบตัวกบตัวเล็กอะไร
แต่จะปาด
เห็นคนนั่งสิ เห็นมันดุกดิกอยู่
ไปเอาสมอ
ราม
ได้ไม่ได้ไม่ได้
รามจับถุงปุ๋ยหน่อยลูก
ทานโผล่ไม่ครับไปเอาสมอมา
ถุงปุ๋ยเธออะหลุดออกหมดนะ
ได้
พี่ราม
ฮะ
จับถุงปุ๋ยหน่อยนะหลุดหมดนั่นน่ะ นั่นไง กบใหญ่พี่บิ๊กไปแล้วบ้างน่ะ อ๋อยังได้อยู่
ขาไว้
โอ้ย
ร่วงมา
นี่เป็นอึ่งนะนี่ นี่นี่บนจอมปลวกนี่ เจตปาดเนี่ย ไม่ได้เขียดอะไรเขียวๆเขียดตะปาด
อืม อ่ะจัดไป ไหนดูซิ
ได้แค่น้อยๆ
นี่มันนั่น
ยังไม่เขียดอีกใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ อึ่งยาง
อึงยัง
ได้เลย เอ็นอื่นด้วย
ตาอึ่งพอดีเลยราม นี่ครับ
โอ้ ตัวนี้
เริ่มเทิมเลย เห็นตาอึ่ง ไหนวะ เดี๋ยวนะ นี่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  ใช่ไหม แถวนี้แหละ ตรงไหนวะ นี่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 เออนั่นละ ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวผู้ ใช่นี่ครับสองปูนาก็น่าจะไม่เห็นด้วย
ผมว่าที่ไถใหม่ๆก็ตรงนี้นี่มันก็ออกมาเรื่อยตรงที่เขาไถใหม่ตรงเราไปจับอีนู้นแหละ คางคกนี่ ใช่ไหม เขียดตะปาดหรือว่ากบอะ
มันกัดกัน มันน่าจะกำลังไปหากินไอ้ เราเหยียบเลยมันกระโดดไม่ไหว
งูลายสอหรืองูอะไรสักอย่าง
ไป เขาก็หากินของเขาแหละ โอ
นะคะพี่
นั่นแหละครับ
้ย
อืม
ของแท้ครับ
ตัวใหญ่ๆอึ่งไข่
โอ้บางคนเขามาแต่หัวค่ำก็ได้
ใช่ใช่หัว
ห้าหกกิโลเจ็ดกิโล
หัวหัวหัวค่ำมันออกครับ
ออกมาเยอะเลยแหละ
แค่นี้ก็พอได้กินแล้วครับ
ไม่ลองดู
มีตัวหนึ่งเนี่ยมุดอยู่แถวนี้แต่ปล่อยเข้าไปแล้วแต่เขา ครับโอ้นี่จับได้เยอะกว่าพี่บิ๊กสุรินทร์ครับเด็กชายราม
อืม
ก็อะไรนะ วันนี้ผลผลประ ผลประกอบการเป็นไงครับพี่บิ๊ก
ก็โอเคฮะ
ครับผม
เพราะว่าวันนี้รีบจับแบบรีบที่จริงมันเพิ่งกำลังออกกันเลย
อืม
นี่เยอะนะนี่อึ่ง กบได้กบสองตัว นี่ อันนี้ตัวใหญ่
อันอันอันนี้ที่บอกว่าอะไรนะเดินเดินสะดุดล้ม
สะดุดแล้วมันมันไปไอ้พอดีขามันไปทับ
ก็ก็ก็ต้องก็ต้องไปดูในคลิปตอน
ที่จริงไม่ ใช่ที่จริงไม่ได้
ตอนตอนอารามกระโดดจับ
คือไม่ได้ตั้งใจเอาแล้วก็อีกอีกตัวก็
อ๋อ
อีกตัวผมก็พยายามแบบ คือเดินจะปัดออกแต่น้องมันนั้นไปก็เลยโอเคต้องเอาโอ
อืม โอเค
เคครับ
กันนะนะก็หาอยู่หากินแบบนี้แหละครับ ตามสไตล์ชีวิตบิ๊กสุรินทร์แล้วก็เปาสายบันเทิงครับโอเคครับสวัสดีครับ
ก็เดี๋ยว เดี๋ยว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 ค่อยดูกันว่ามีเมนูอะไร
โอเค
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เอา